คนบันเทิงฮือฮา อั้มพัชราภา เปิดโฉมหน้าเด็กปั้นคนใหม่ สวยฉายแววปัง ยิ่งนับวันยิ่งสวยเป๊ะสุดๆสำหรับเอ ศุภชัย โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหว เห็นภาพสวยๆของเธออยู่เรื่อยๆ ผ่านโซเชียล ล่าสุด อั้มพัชราภาชัยเชื้อ นางเอกซุปตาแถวหน้าเมืองไทย ได้เผยโฉมหน้าเด็กปั้นคนใหม่ผ่านอินสตาแกรม อั้มพัชราภา นั่นก็คือพี่เอนั่นเองค่ะ โดยระบุข้อความบอกว่า เด็กปั้นคนใหม่ขอฝากด้วยนะคะ นิสัยน่ารักเป็นกันเอง จิตใจดี เข้าถึงง่าย ชอบถ่ายรูป และพร้อมเรียนรู้แอปพลิเคชันใหม่ๆเสมอ ตอนนี้น้องสวยมาก สวยแบบจำไม่ได้แล้วเนี่ย งงทุกวันเลยว่าวันไหนคือตัวจริง งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮา ชมความสวยของพี่เอ และยืนยันทำงานด้วยเก่งมากจริงๆ